พ่อแล้วเขาเคยมีลูกจ้างผมยาวๆเงี้ยเป็นผู้ชายผมยาวๆไหม
ไม่รู้นะเพราะมันเราไม่รู้ มันคนไม่
ลูกจ้างผมยาวๆมันมีคนมาเลี้ยงหมาให้อยู่ไม่ไทย
คนติ
จากปากทางวัดวังว่าห่างออกมาไม่มาก เราถูกชี้เป้าให้มาสอบถามร้านก๋วยเตี๋ยวป้าต้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ เขาแนะนำให้มาถามแถวแถวร้านป้าต้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อนี่ไงร้านปูนปั้นแต่เขาย้ายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
จ้า
เขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยลักษณะที่เห็นได้ชัดเลยจะคือเป็นผู้ชายผมยาวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ชื่อ
เขาแนะนำให้มาสอบถามร้านป้าต้อยดู ที่นี่มีผู้ชายผมยาว กลางหลังอย่างนี้มีไหมครับผม
ไม่มี
เหรอแม่ต้อยรู้จักพี่รู้จักไหมครับผม เหรอเขาบอกว่าเป็นคนรับจ้างเลี้ยงหมาอะไรอยู่ที่ร้านป้าต้อยอะไรอย่างนี้มีไหม
เอา จ้างเลี้ยงหมา
จะมีผู้ชายผมยาวคนนึงแต่ไม่รู้ใช่ไหมแต่เขาบอกแค่ว่าผู้ชายผมยาวอะไรเงี้ยมีไหมครับ
อ่า
อันนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะแม่
ชื่ออะไรล่ะที่ ผู้ชายผมยาวไม่มีนะ
หรอ
ระหว่างทางภารกิจกับความหวังสลัวสลัวในที่สุด เราก็คลำทางมาจนเจอร้านปูนปั้นที่แรกแล้วล่ะครับ
ตรงนี้คือร้านทำปูนปั้นประติมากรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ทำพี่
ฮะ
ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อแสดงเคยทำตรงนี้ใช่ปะ
มาตรงนี้เคยทำใช่ไหมครับผมพี่เป็นเจ้าของร้านไหมครับ
พอดีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แกไปจังหวัด
ไม่ได้จะมาซื้อปูนปั้นหรอกแต่ว่าผมอ่ะชื่อเต้ยอีเต้ยอีจันครับเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
อ๋อครับ
จ้าพอดีมีลูกชายเขาจะตามหาพ่อนะคุณพี่ แล้วก็เขาบอกว่าคนที่จะรู้ว่าพ่อเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องมาถามกับ
เจ้าของ
เจ้าของร้านปูนปั้นตรงนี้เพราะเขาเคยพ่อเคยเป็นลูกน้องของคนเจ้าของที่นี่นะครับผม
อ๋อพอดีพี่ผู้ชายแกเสียไปแล้วเหลือแต่แฟนแก
เหลือแต่แฟนแกเหรอครับ พี่เคยทำงานกับที่ร้านนี้มานานไหม
นานนะ
นานเหรอ
ตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้ยตั้งแต่เริ่มเลยโอเคคือพี่พอจะรู้จักคนชื่อ ที่ผมยาวๆอ่ะ
ผู้ชายผมยาว
ผู้ชายผมยาว
ใช่
ตาลุงแบบ
ฮะ
ที่
เขาชื่อนะครับผม
ชื่อจริง
บ้านอยู่แถว
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่นู่นอ่ะแม่สอดตากนู่นเลยอะครับผม
นะต้องถาม
จริงเหรอ พี่ มีเบอร์เจ้าของร้านไหม
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า